สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำผัดมาม่าขี้เมาค่ะ ค่ะก็จะมีเส้นมาม่า มีใบกะเพรา มีพริกชี้ฟ้าแดงเขียว มีข้าวโพดอ่อน มีพริกไทยอ่อน มีถั่วฝักยาว มีหมู จากนั้นก็จะเป็นพริกโขลกนะคะนำไปโขลกก็คือพริกจินดาแดงเขียวกระเทียม ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีซอสหอยนางรม น้ำตาล ผงปรุงรส ผงมาม่า น้ำปลา ซอสฝาเขียว ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาหั่นหมูหมักหมูก่อนนะคะ หั่นหมูออกมาเป็นชิ้นๆประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาหมักหมูค่ะ หลังจากหั่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่เบกกิ้งโซดาลงไปเล็กน้อยนะคะ ทำให้หมูนุ่มค่ะ ค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำตาลค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะหมักทิ้งเอาไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะ ค่ะ เราจะพักวางไว้สักครึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเด็ดใบมะกรูดค่ะ ให้ฉีกแบบนี้นะคะ ให้ฉีกครึ่งแบบนี้ เอาไว้โรยหน้าค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะมาเด็ดใบกะเพราค่ะ เด็ดใบเด็ดยอดนะคะ เด็ดใบ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นนำพริกกับกระเทียมไปปั่นนะคะ หรือไปโขลกก็ได้ค่ะ โขลกหยาบๆนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะมาหั่นพริกไทยอ่อนนะคะ หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะมาหั่นพริกค่ะ หั่นเฉียงแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ทั้งสีแดงสีเขียวเลยค่ะ หั่นแบบเดียวกันค่ะ เอาไว้โรยหน้านะคะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะมาหั่นถั่วให้เป็นท่อนๆค่ะ ท่อนประมาณนี้นะคะ ความยาว ทุกอย่างล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นหั่นข้าวโพดค่ะ หั่นเฉียงเหมือนกันค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ พริกเราก็จะปั่นหยาบๆประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เราก็จะต้มเส้นมาม่าค่ะ ค่ะ เราก็จะต้มจนกว่าเส้นเขาจะนุ่มนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราต้มได้ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องให้เอานุ่มมากนะ เวลาไปผัดเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเละนะคะ เราก็จะเอานุ่มประมาณนี้นะ เนี่ย เส้นเขายังไม่ ไม่พองมากนะคะ เราก็จะเอานำขึ้นเลยค่ะ นำขึ้นใส่กระชอนพักไว้นะคะ ใส่กระชอนพักไว้ค่ะ งั้นตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ ใส่พริกที่เราปั่นลงไปเลยค่ะ ผัดให้พริกหอมค่ะ ค่ะ จากนั้นพอพริกเราเหลืองหอมแล้วนะคะ จากนั้นใส่หมูลงไปค่ะ หมูที่หมักไว้นะคะ ผัดหมูให้สุกค่ะ จากนั้นใส่ข้าวโพดอ่อนลงไปค่ะ ค่ะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นปรุงเครื่องค่ะ น้ำตาลค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำปลาค่ะ ผงมาม่าค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ พริกไทยอ่อนค่ะ ที่เราใส่เส้นลงไปเลยค่ะ หลังจากปรุงเครื่องแล้วนะ ใส่เส้นลงไปค่ะ พริกค่ะ พริกชี้ฟ้านะคะ ใบกะเพราค่ะ ใบมะกรูดค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ หลังจากที่เราผัด ทุกอย่างเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สุกแล้วนะ จากนั้นเราก็จะพอแค่นี้ค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ จากนั้นก็จะชิมค่ะ อืม อร่อยมาก รสชาติแซ่บมากค่ะ เรียบร้อยค่ะ มาม่าผัดขี้เมาหมูนุ่มเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะทำเป็นโรงทานหรือขายตามตลาดนัดก็ได้ค่ะ ค่ะทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะทำกินทำขายได้นะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ